ดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ วันนี้เขามาซ่อมรถ อยู่ทงหน้า
มาลามันคนหัวดีทำมา
นี่ก็ไป อ่าทำเพลา
บ่มี
บ่ดีนี่
มา
บ่บ่มีคนอยากไปเกี่ยวเขาให้เด้โกงหน้าเขา
เปลี่ยนแล้วนะคะ
อืม เห็นว่ามาเรียนหารถเกี่ยว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว อันนี้สายพาน
ไปสิไปเกี่ยวหายมีแต่ไปโกงหน้า
เส้นเก่าหรือเปล่า
ทำมาบ่ธรรมดา
นี่นะคะ อันนู้น ขึ้นไปทำอะไรก็ไม่รู้
ลูกแกจะคนละเกิด
อาจารย์
ลูกผู้ใด
ลูกเจ้าพม่าเลย
ใช่แล้วมีลูกอยู่บ่
อันนี้ทำคนเดียวแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีใครอยู่
เนี่ยมันมีลูกบ่เว้ย
บ่
วันนี้สปอร์ตลุยเดี่ยวค่ะ ทำไป ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก
ยังมันมองอ่านความยังมันอีก
เตรียมวิ่นตัวมันติดเขาอยู่
เปลี่ยนวินตัวมันติดข้าวรีบ เอ้ยโตบ่ได้ซื้อน้ำมันมาติ ไอ้ตรงตะแกรงแผงหม้อน้ำนี่มันต้องใช้ เบอร์อะไรขันเนี่ย
เบอร์สิบเจ็ด
อันนี้กับตัวแม่ก็เสียไปแล้วนี่ไหม
บริเสียถอดเอา
อ่ะเหรอ ถอดเอาไปยัง แต่ตัวบ่ยานมันหลุดติมันก็แกงแรงแกงแรงแกงแรงอยู่เมื่อวานนี่ ปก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  สายพานเส้นใหม่เหรอ
อืม
ได้ไหม เดี๋ยวใส่ให้ ใจเย็นๆหัวหน้าอาจารย์ นักดนตรี เอายังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาใส่ได้แล้วนี่ไหม โอ้โอ้ย
นี่อย่างเดิน
อันหน้าโขกซ้ายอัน
เอาดึง ดึงได้ไหมไม่ไม่ได้ให้ใส่ให้ดึงออก
ดึงยัง อ่ะเหรอ
อืม
อ่ะโถเอ้ยแกไม่บอก
เออ
มันค่านั่นน่ะ
เดี๋ยวจะหัวหรอกคุณนั่น
งัดงัว
โอ้ยตายกู
ไม่ได้เลย
ดึงไป ดึงดึงข้างล่างอย่างเงี้ย บอดึงแบบนี้ไหมดึงให้มันไปทางนี้ไหมหลายๆไหม
ทางไหน ทางนี้นะ
เอา
สองเส้นคู่นี่เลยนะ จะให้เราทำยังไง
ปลาก็เศร้าบอดหรอวะมึง
ถือเบ็ดอีหมดแล้ววะ
<laughs> เห็นว่าแบบนี้ก็หมานอยู่เด้ เอาละเอาไปออกทางนู้นไม่ได้เหรออ๋อไม่ได้มันค้างอันนี้อยู่นะ
ใช่
ขอโทษขอโทษไอไม่ดู จะเอาสายพานออกทำไม
ก็จะเอาเส้นใหม่มาใส่ไง
อ๋อ
เอาดึงได้ปะ
โจตรงยิบให้มันตรงล็อกมันนี่ไหม
เอา เอาแห้งๆดึงดึงอีกเออ
กับมัน
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ามันคือสีดึงมากเลย
อือ อือ อือ
มันตีดเล็กอยู่นั่น
กันมางัดให้อยู่นี่ครับลูกพี่ นี่อย่างทั้งทายทั้งดึงมันที่ดึงได้ติกระเซ้าทายไปก่อนกันตัวเออ
น้ำตู้มันบุกเข้าไป
โอ้
แข้ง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 มึง แข้งแข้งตัวนี้มึง
อืม
ตายละปัดเวลาใส่สิใส่ยังไงล่ะ เอาออกยังยากปะนี่
อืม อืม
เอ้ย
เห็นไหมหน้ามดอยู่หลังรถ
จะมันออกยาก <laughs>
เดี๋ยวนี้มันรู้เรื่องก็
อืมหลอดไฟเรา เราได้หลอดไฟมาหมดแล้ว อ่ะ
อ่ะ
พยงาเป็นโควิดวะนี่
อืมฉีดยามันไอ นั่นแล้วก็สามเข็มหรอ
เป็นข้อยบิด
<laughs> ใส่ยังไงล่ะบัดที่นี้เอ้า
โอ้โหน้ำหมักเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันต้องงัดคนหนึ่งดึงใส่คนหนึ่ง มันก็สิค่าเล็กลงงาเด้อบัดทีนี้
เดี๋ยวอันมันเขาวิทย์น็อตกัน
เอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ดึง
ถ้าเอามือเข้าไปใกล้แห้ง เหล็กหลุดปรึดปึ๊ดหนีบในมือแล้ว
หนีบนิ้วแตกสะ
ไปเลย
ยังไงวะ
นะ
บ่ได้เอากระเสียมมาเนาะ
มันแจมามันแจมาแจแจมา แล้วเอาเขาคือเอาเขาได้
มันนั้นยังเขาได้บ่มันต้องงัด ผู้หนึงดึงผู้หนึงสินะ อ่ะงัด
อ๋อ กูบ่อยากเฮ็ดนะ หมูรถรถลาล่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเราขึ้นไปดึงสายพานให้สอบปอก่อน
อยู่อยู่เขาทั้งในเลยนะ อยู่สายพานไหมมือดึงดึงสิได้บ่
อยู่บ่ถึงแล้ว
ป๊อก
ชัว
เออ